พุทธศาสนามหายานสกุลวัชรยานในประวัติศาสตร์เขมรโบราณได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจนกลายเป็นศาสนาหลักในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จึงเกิดงานศิลปกรรม ประติมากรรมในปราสาทขอมเพื่ออุทิศถวายแด่พระพุทธศาสนา ดังเช่นภาพสลักพระไภสัชยคุรุไวทูริยประภาซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าบรมครูแห่งโอสถ พระวัชรธรเป็นพระอธิพุทธหรือประธานของพระพุทธเจ้าผู้ให้กำเนิดพระพุทธเจ้าองค์อื่น และที่สำคัญคือพระรัตนตรัยมหายานประกอบด้วย พระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระนางปรัชญาปรมิตา เมื่อครบองค์ทั้งสามในเชิงอภิปรัชญาหมายถึงอุบายและปัญญาเป็นหนทางไปสู่ความเป็นสุญญตาคือความว่างเปล่าความไม่มีกิเลส แสดงให้เห็นถึงความนิยมในคติทางพุทธศาสนามหายานและการรับวัฒนธรรมจากศูนย์กลางอาณาจักร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย